รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
เมื่อเร็วๆนี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานพิธีรับมอบอาคารบ้านพักครูโรงเรียนวัดบุญยประดิษฐ์เขตบางแคโดยมีผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนเจ้าหน้าที่คณะดำเนินงานและคณะผู้อุปถัมภ์ให้การต้อนรับมีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์กรรมการเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกประธานสมัชชามหาคณิสสรเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามพร้อมด้วยเจ้าอาวาสวัดบุญยประดิษฐ์และคณะสงฆ์ร่วมเป็นเกียรติแสดงความยินดีซึ่งอาคารบ้านพักครูแห่งนี้จะสร้างเป็นสวัสดิการครูโครงการของสำนักการศึกษาสร้างน้อมบูชาคุณพระเทพสิทธิเมธีอนุสรณ์แปดสิบปีชาตกาลพร้อมทำบุญครบรอบเจ็ดสิบปีการก่อตั้งโรงเรียนวัดบุญยประดิษฐ์
ครับทางกรุงเทพมหานครต้องกราบขอบพระคุณท่านเจ้าวาดวัดบุญยประดิษฐ์นะครับที่ได้ก่อตั้งสถานที่พักให้กับคุณครูเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเลยครูที่อยู่ไกลก็จะเดินทางมาลำบากแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายสูงแล้วก็โรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนที่ดีเพราะว่ามีถึงชั้นม สาม นักเรียนก็เจ็ดร้อยคนก็ถือว่าจะเป็นพลเมืองที่มีคุณค่าของกรุงเทพมหานครต่อไปครับกราบนมัสการท่าน
สถาบันข้อมูลขนาดใหญ่องค์การมหาชนหรือ BDI เดินหน้าจัดอบรมหลักสูตรผู้บริหาร Lead Big Data and เอ ไอ for Sustainable Future รุ่นที่สอง ณ โรงแรมสวิสโซเทลกรุงเทพรัชดา หลังจากประสบความสำเร็จในการพัฒนาผู้นำรุ่นแรก มุ่งหวังเสริมสร้างศักยภาพผู้นำระดับสูงในภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคการศึกษา ให้สามารถขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลได้อย่างยั่งยืน พบกับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญมากกว่า ยี่สิบ ท่าน ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ กิจกรรมส่งเสริมทักษะ Soft Skills จากทฤษฎีสู่การลงมือทำ มุ่งพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน
หลักสูตรที่ชื่อว่า LEAD สำหรับปีนี้ก็คือการให้ความรู้กับผู้บริหารระดับสูงว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันคืออะไร ข้อจำกัดของมันคืออะไร สิ่งที่มันทำได้ แล้วเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงทุกวันเนี่ยเราต้องจัดการองค์กรเราให้มัน agile พอที่จะรองรับเทคโนโลยีนี้อย่างไร มันก็เป็นเป้าหมายที่ทำให้ผู้บริหารทั้งภาคเอกชนและภาครัฐเมื่อเข้าใจเรื่องนี้ก็น่าจะดำเนินส่วนที่เกี่ยวข้องกับการใช้ประโยชน์ข้อมูลเชิงวิเคราะห์ได้ดีขึ้นนะคะ เป็นหลักสูตรไม่ยาวที่สร้างความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับเทคโนโลยี ก็อาจจะเข้มข้นนิดนึงในเชิงของ เอ ไอ ค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเดินหน้ายกระดับภาคการเกษตรสู่อุตสาหกรรมสีเขียวจัดโครงการประชาสัมพันธ์ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลให้เติบโตอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมขานรับนโยบายรัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันก้าวทันนโยบายการค้าโลกหนุนแนวทางการเติบโตอย่างยั่งยืนโดยเริ่มกิจกรรมลงพื้นที่ครั้งที่หนึ่งณสมาคมชาวไร่อ้อยเขตหกจังหวัดกำแพงเพชรมีนายใบน้อยสุวรรณชาตรีเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลนำทีมคณะผู้บริหารลงพื้นที่เพื่อสร้างการรับรู้และเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายและแนวทางการส่งเสริมการตัดอ้อยสดลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้เกษตรกรตระหนักถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชนและชุมชนใกล้เคียงมุ่งเน้นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของภาคการเกษตรมีการตัดอ้อยสดเพิ่มขึ้นพร้อมสนับสนุนแนวทางการใช้เครื่องจักรกลการเกษตรที่ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตซึ่งมีพื้นที่เป้าหมายสามภูมิภาคประกอบด้วยจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดสระแก้วและจังหวัดอุดรธานี